เป้าหมายก็อยากจะ ไปแข่งเอเชียนเกมอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ ข้ามเหรียญทองแดงไปให้ได้ เหมือนอยากจะเข้าชิงครับ เหมือนครั้งที่ผ่านมาก็ พลาดในรอบตัดเชือกก็รู้สึกเสียดาย จริงๆทุกคนเล่นได้ครับ ทั้งเด็ก หรือจะเป็นวัยรุ่นหรือคนแก่เล่นได้ครับ ผมว่ามันช่วยให้ทำให้ร่างเรามีร่างกายแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี เพราะตอนเด็กๆผมก็เป็นคนที่เหมือนขี้โรคผอมแห้งเหมือนกัน กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะเล่นกีฬาคาราเต้นี่แหละครับ
ผู้ที่สนใจนะครับในระดับนักเรียนเนี่ย ก็มีโรงเรียนในสังกัดสพฐอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในจังหวัดก็จะมีเขาเรียกว่าชมรมคาราเต้ต่างๆก็ผู้ที่สนใจสามารถก้าวเข้าไปสู่หนึ่งในโรงเรียนของตัวสองในจังหวัดของตนเอง นะครับตรงนี้ ผมก็ได้เน้นย้ำให้กับบุคลากรกีฬาของเราเนี่ยได้พยายามเขาเรียกว่ามองหาแล้วก็ พูดง่ายๆว่าเข้าไปเพื่อที่จะว่ามีใครสนใจก็เข้ามาเล่นล่าสุดที่เราได้ไปแข่งระดับเยาวชนเอเชียที่ประเทศคาซัคสถานนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นักกีฬาระดับเยาวชนของเราสร้างผลงาน ได้ดีครับเป็นอันดับหกของเอเชีย เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน
บางคนอาจจะคิดว่ากีฬาคาราเต้อาจจะเจ็บตัว จริงๆคาราเต้เรามีทั้งประเภทท่ารำ คือกาตาแล้วก็ประเภทต่อสู้นะครับ ซึ่งท่ารำนี่ก็อาจจะไม่ได้มีการปะทะหรืออะไรกันมาก ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน โชว์ในท่าทางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ความความสวยงามความแข็งแรง แต่ที่ที่ผมเล่นอยู่ก็คือคูมิเต้หรือต่อสู้อันนี้จะมีความรุนแรงมากขึ้น มีการต่อยปะทะกัน มากขึ้นสนุกมันๆแต่ถามว่าเจ็บไหมมันก็มีนิดหน่อยบ้างเพราะเป็นกีฬาปะทะครับมีก็มันก็มี safe ครับมีสนับแข้งมีนวมมีเกาะลำตัวอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงแล้วมีแบ่งประเภทครับเป็นผู้หญิงแข่งกับผู้หญิงด้วยกันนะครับแล้วก็ผู้ชายแข่งผู้ชายด้วยกันแต่ถามว่าความจริงแล้วทักษะของผู้หญิงบางคนแข็งแรงกว่าผู้ชายอีกนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของของประเภทตามเพศอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ผสมกันในการจะแข่งผสมกันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าในการแข่งขันจะแบ่งเป็นประเภทบุคคล แล้วก็ประเภททีมด้วยครับ ก็คือถ้าท่ารำก็จะมีหนึ่งคนบุคคลใช่ไหมครับ แล้วก็ทีมสามคนทั้งชายและหญิงนะครับ ส่วนต่อสู้ก็มีต่อสู้ประเภทบุคคล แล้วก็ต่อสู้ทีมด้วย ทีมหญิงจะมีสี่คนครับสามบวกหนึ่งก็คือสามคนตัวจริงแล้วหนึ่งคนสำรอง แล้วก็ผู้ชายเนี่ยเป็นห้าบวกสองก็คือลงห้าคนตัวจริงแล้วก็อีกสองคนสำรองแบบนี้ครับ ก็จะมีความมันอีกแบบหนึ่งครับ ก็ถ้าท่ารำเนี่ยเขาจะดูมีสองส่วนครับเรื่องคือพื้นฐาน เรื่องของพื้นฐานของของท่ารำที่ถูกต้องก่อนนะสองก็คือความเรื่องของเทคนิคของร่างกาย ร่างกายต้องแข็งแรงการเคลื่อนที่สมดุล balance ต่างๆพวกนี้ ส่วนต่อสู้นี่ครับจะไปดูที่เรื่องหนึ่งก็คือการต่อยที่หน้า หรือต่อยที่ลำตัวจะได้หนึ่งคะแนนครับ แต่ถ้าเป็นเตะเตะที่ลำตัวจะได้สองคะแนน เตะที่หัวศีรษะเนี่ยครับได้สามคะแนน ส่วนการปัดทุ่มลงไปแล้วตามด้วยการต่อยหรือการเตะจะได้สามคะแนนเหมือนกัน ให้ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคที่ต้องสมบูรณ์นะฮะ เรื่องของระยะเรื่องของจังหวะต้องสมบูรณ์ด้วยครับ
ก็ขอขอบคุณ สมาคมคาราเต้ครับ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาส ในการไปแข่งขันต่างๆแล้วก็ นายกท่านนายกสมาคมครับที่มี ชักชวนให้กลับมาเล่นแล้วก็ได้ไปแข่งขันอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับกกทครับ
เป้าหมายในอนาคตของเขาคือเขามีความมั่นคงและใน อาชีพการทำงาน นอกจากนั้นเราก็เตรียมให้เขา ได้เปลี่ยนบทบาท ยกสถานะขึ้นมาเป็นในฐานะ ผู้ฝึกสอน ทีมชาติต่อไป อันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องที่จะตอบแทนให้กับบุคลากรทางกีฬาที่ได้สร้างผลงาน และก็ สร้างคุณูปการให้กับ วงการกีฬา ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ก็ความ ไม่ยอมแพ้แล้วก็พยายามมันอยู่เสมอสร้างระเบียบวินัยให้เราด้วยครับและเรามี ความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อมหรือว่าการใช้ชีวิตหรือว่าการ ที่แก้ไขปรับปรุงเพราะว่าเราก็เล่นมานานแล้วเรื่อง เหมือนใช้เอาประสบการณ์มามาใช้นะครับ ผมอยากเห็นนักกีฬาไทยไปยืนในเวทีโอลิมปิก อยากเห็นน้องๆอยากเห็น น้องๆรุ่นหลังๆอะไรเงี้ยครับในอนาคตที่ ผมอาจจะเลิกเล่นไปแล้วหรือว่าอะไรอาจจะนั่งดูทีวีอยู่หรือว่ามีโอกาสได้เข้ามาช่วยอะไรเงี้ยก็อยากจะช่วย ให้นักกีฬาไทย ยืนอยู่ในเวทีของโอลิมปิกครับ
"แม็ก ธีรวัฒน์ คลังทองคือนักกีฬาที่มากความสามารถของวงการคาราเต้โดประเภทการต่อสู้ เขาสามารถพิสูจน์ให้ได้เห็นแล้วว่า สิ่งที่ไม่ได้เริ่มในวันนี้ก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ในวันพรุ่งนี้